ถ้าเรามองภาพรวมว่าโลกใบนี้มันไม่ใช่ของมนุษย์อย่างเดียวเนี่ยมันไม่ make sense อยู่แล้วที่เราจะสร้าง waste จากสิ่งมีชีวิตสิ่งเดียวทำให้เกิดปัญหากับสิ่งมีชีวิตสิ่งอื่นนะ เราตั้งคอนเซ็ปต์ตั้งแต่ตอนต้นว่าโลกใบนี้มันมี resource ที่จำกัดใช่ไหมเราทำยังไงให้ resource ที่จำกัดมันถูกใช้อย่างมีประโยชน์เหมือนกับชื่อของร้านเราที่เป็น .limited นะฮะเอาว่า limited ก็คือว่าจำกัดเราคิดว่านี่คือคอนเซ็ปต์ที่สำคัญที่สุดในการใช้ resource ทุกๆอย่างบนโลกใบนี้ ตอนแรกที่เราเริ่มเนี่ยมันก็เป็นเหมือนร้าน zerowaste Refill Station เหมือนที่กรุงเทพเลยฮะก็จะมีส่วนที่คุณไม่ต้องมีถุงมีขยะที่เกิดจากพลาสติกก็ได้คุณเอาภาชนะมาใช่ไหมฮะมาเติมผลิตภัณฑ์บางอย่างที่คุณอยากจะได้ใช้เท่าที่คุณควรจะใช้ก็ได้ว่ามันเป็นการชั่ง1กรัมคุณก็ใช้ได้2กรัมคุณก็ใช้ได้ไม่จำเป็นต้องเหลือทิ้งใช่ไหมฮะเราคิดว่าเรื่องนี้อยากจะเป็นสิ่งที่ปลูกฝังให้กับคนในเมืองนี้แต่ตอนนั้นใน founder เองเนี่ยเราคุยว่าไอ้ไลฟ์สไตล์ที่เราอยากจะให้เขาลด waste มันแค่มาเติมพวกนี้เหรอใช่ไหมฮะซึ่งจริงๆมันเป็นแค่ part เดียวของการใช้ชีวิตทั้งหมดของคนด้วยซ้ำไป เราก็เลย expand สิ่งที่เราทำไปมากกว่านั้นนะผมยกตัวอย่างเช่นว่าขยะที่มันเกิดขึ้นจากกระบวนการ delivery เนี่ยมันเยอะนั้นตอนนั้นก็จะมีโมเดลที่เราทำขึ้นมาแล้วก็คือมีผลิตภัณฑ์น้ำปั่นใช่ไหมซึ่งเราคิดว่ามันน่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ทางสุขภาพอยู่แล้วแล้วก็ปั่นใส่ขวดแก้ว ขวดแก้วก็นำไปส่งเหมือนแต่ก่อนที่เราเห็นในการ์ตูนมีการส่งนมที่บ้านแล้วก็ไปเอาแก้วนมกลับมาใช่ไหมฮะ เราคิดว่าการให้ความรู้เนี่ยมันไม่ใช่แค่คุณมาเติมของแล้วคุณจะตระหนักทุกเรื่องมันมีหลายๆเรื่องเหมือนกันที่เราต้องใช้การอธิบายใช้การเวิร์กช็อปอย่างนี้ฮะ แล้วก็จะมีพื้นที่ตรงนั้นเพื่อเป็นเหมือนกึ่งๆที่เราเรียกว่า community center ผมยกตัวอย่างเนื้อหาที่เราคิดว่า success อันหนึ่งให้เห็นพอดีในช่วงนั้นมีปัญหาสิ่งแวดล้อมผมเข้าใจว่าไฟป่าในออสเตรเลียกำลังเกิดขึ้น เราบอกว่าถ้างั้นเราเก็บเศษไม้ที่หาได้ในท้องถิ่นเนี่ยนะฮะ แล้วก็เอามารวมกันแล้วก็เด็กๆก็เข้ามาใช้จินตนาการเขาในการทำเศษไม้เนี่ยให้เป็นตุ๊กตาแล้วก็นำผลิตภัณฑ์นั้นไปประมูลนะฮะแล้วก็นำเงินทั้งหมดกลับไปช่วย ปัญหาสิ่งแวดล้อมในออสเตรเลียจริงๆอะไรเงี้ยฮะสามารถจะเห็นว่า resource ที่มีจำกัดมันสร้างคุณค่าอะไรขึ้นมาได้บ้างแล้วมันไปช่วยคนอื่นยังไงได้บ้างเราคิดว่าอันนี้ก็เป็นอีกหน้าที่หนึ่งเหมือนกันที่เราพยายามจะทำหน้าที่ที่นี่ในเมืองขอนแก่นนี้อะไรเงี้ยเพื่อทำให้ทุกคนเนี่ยตระหนักเรื่องนี้ในมุมมองที่มันกว้างไกลออกไป แต่ไอ้ความคาดหวังที่เราจะจุดประกายในเมืองผมคิดว่าเรามาถึงจุดหนึ่งแล้วที่เราเริ่มจุดประกายเช่นคนเข้ามาหาเราใช่ไหมมาพูดคุยเห็นด้วย ก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่าเป็นรางวัลสำหรับเราไม่เห็นด้วยแล้วมีคอมเมนต์ก็เป็นสิ่งที่ว่าน่าจะเกิด conversation กันได้คนในเมืองรับรู้แล้วมันมีเรื่องนี้อยู่ถึงก็จะใช้ไม่ใช้ผมว่าเป็นอีกเรื่องนึงนะฮะแต่จุดเริ่มต้นที่บอกว่า ในเมืองนี้มี choice ทางเลือกของคนที่ concern เรื่องนี้ได้ คุณมีทางเลือกที่คุณจะใช้ชีวิตลักษณะนี้ได้ผมว่าอันนี้เราถึงจุดหนึ่งแล้ว ซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จในแง่มุมนั้น ผมคิดว่ามันไม่มี total solution ที่แก้ไขปัญหานี้ด้วย solution อันเดียวได้จบนะฮะ งั้นทุกๆส่วนเป็น part เล็กๆที่คอยจะช่วยแก้ไขปัญหาที่มันใหญ่ระดับโลกเนี้ยนี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนคำถามว่าถ้าเราไม่ทำหมดแล้วเราจะไม่ทำเลยเหรออะไรเงี้ยฮะผมคิดว่าเป็นตรงนั้นแล้วก็ถ้าเราเข้าใจที่จะไปต่อจุดเล็กๆเพื่อทำให้มันกลายเป็นก้อนใหญ่แล้วไปแก้ไขปัญหาที่มันใหญ่ได้จริงๆเนี่ยในสิ่งที่สำคัญที่เราจะเริ่มต้นอย่างเงี้ยฮะงั้นจริงๆเราแค่เป็นด้านหนึ่ง เราไม่สามารถจะตอบหมดได้อยู่แล้วผมคิดว่าเหมือนปัญหาใหญ่ๆในโลกใบนี้ทั้งหมดเหมือนกันปัญหาพลังงาน ปัญหาการเมืองผมยกตัวอย่างอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ว่าคนที่ทำเรื่องนี้ด้านเดียวจะแก้ไขปัญหาได้ทั้งหมด แต่ถ้าคุณไม่เริ่มเลยสักนิดนึงอะไรเงี้ยฮะปัญหานั้นก็ไม่มีทางที่จะแก้ไขผมคิดว่าเราทำหน้าที่เป็นจุดเล็กจุดหนึ่งที่ ร่วมกันช่วยแก้ไขปัญหานี้